ผมว่ายังมีคนไม่รู้เรื่อง Affiliate อีกเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมติดตามคนที่เขาเข้ามาเรียนรู้ในช่องของผมนะครับ ก็พบว่านะครับเขาเพิ่งรู้นะครับว่า Affiliate Marketing เนี่ยเราไม่ต้องสต็อก เราไม่ต้องมีสินค้านะครับ เราแค่ไปแนะนำสินค้าของอื่นนะครับ ส่วนวิธีการทำเนี่ยก็สามารถเริ่มต้นได้ง่ายด้วยการที่เราเอามือถือนะครับมาถ่ายรีวิวถ่ายเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสินค้าที่เราใช้แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็แปะลิงก์นะครับ ถ้าเป็นใน Facebook กับ YouTube Short เนี่ยนะครับ เราก็แปะลิงก์ Affiliate ครับ ส่วนใน TikTok Shop เนี่ยนะครับ เราก็แค่เปิดตะกร้านะครับ แล้วก็เอาสินค้าที่เราใช้เนี่ยนะครับ เอามาติดตะกร้าแค่นี้เองครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยทำไปแป๊บเดียวแล้วก็เลิกนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำให้มันเป็นชีวิตประจำวันก็คือ เราใช้ชีวิตอะไรยังไงนะครับ เราเห็นอะไรมาเนี่ยนะครับ เราก็ถ่ายคลิปออกไปแล้วเราก็โพสต์ไปในโซเชียลนะครับ แค่นี้เนี่ยเราก็สามารถใช้ชีวิตร่วมกับการหาเงินไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ทุกคนนะครับที่ติดตาม TikTok หรือว่า YouTube แล้วก็ Facebook เซียนเป็ดนะครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมกันนะครับ เพราะว่ามีคนไม่รู้อีกเยอะ แล้วก็คนทำจริงอ่ะมีน้อยครับ